สวัสดีครับพี่น้องครับผมอยู่กับทินกร ชาแนลนะครับผมวันนี้มาอัปเดตอาการนะครับผม อาการของวันนี้เป็นยังไงแน่มาตี กะ กินข้าวได้ นอนได้พี่น้องนะครับผม มีแค่อาการแบบแบบนั่นแหละล่ะ มันเจ็บมันปวดปวดตรงที่แผลผ่า ผ่าไส้เหล็กพี่น้อง กับแผลแบบนี่กับหนากับหยังก็ล้างลอกแล้วพี่น้องเห็นมั้ย ลอกแล้ว พี่น้องสังเกตบ้างเนี่ย นี่จิ๊บจ้อยเรานี่ครับนี่ ก็คิวนี่รอตัดไหมครับ แล้วก็น้ำโต ไม่อยากเปิดให้เบิ่งหรอกพี่น้องเอ้ยมันมันหลายหดตกรถเนาะ แผลขากะ ให้เบิ่งเลยเบิ่ง <laughs> แผลน้ำแขนน้ำขาหลายเลยพี่น้อง อัปเดตอาการให้เบิ่งมื้อนี้คือว่า <coughs> กินได้ปกติพี่น้องกินได้ขับถ่ายปกติ อ่า แค่ไปใส่มาใส่เองบ่ได้แค่นั้นพี่น้องถ้าลุกได้ก็ใส่ไม้ไปได้นะครับประมาณนี้ ก็คือต้องรอรอ รอตัดไหมวันที่ยี่สิบเก้าพี่น้อง ตัดไหมวันที่ยี่สิบเก้านะครับ ตัดไหมเสร็จแล้วก็เขาเอ็กซเรย์รอบหนึ่งว่า มันจอดกันยังมันดีกันยังมันประมาณนี้พี่น้อง นี่จับเอานะพี่น้องจับไม้เอา ตั้งมันไว้อยู่โอ้ยบัง สูบลงเลยพี่น้องตากบนโซ่เลยพุ่นนะ แบบ กินข้าวปกติได้พี่น้องกินข้าวได้ปกติหิวปกติหิวนู่นนี่นั่นนี่กันกินได้เบิดทุกอย่างกันบ่มีน้ำคลำครับเพราะว่าผมไม่ได้เจ็บข้างใน นะครับอัปเดตอาการวันนี้ เมื่อวานก็โอ้ยายทวดโทรหาโทรมา บอกแล้วเราก็ให้ผมก็ขึ้นน้ำร้อนได้พี่น้องยายทวดก็ได้ เราดีเนาะทวดท้องแพ้วๆนะ ฟังนี่ก็ฟังขาขาซ้ายนี่ กะมีแต่แผลก็ปอกเปิกพี่น้อง อาการ กะ ลุกยาก ลุกแล้วก็แล้วได้พี่น้อง มันก็บ่ทันหลายมือเนาะแปดมือ อัปเดตอาการให้เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง ก็สิรอวันที่พุ่นละ ยี่สิบเก้าโอ้ แผลถลอกปอกเปิกนี่เต็มตัวผมนะครับ แต่ว่าแผลหนักๆก็คือที่ขาขวาหักสองท่อนพี่น้อง ขาขวาหักสองท่อนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจพี่น้องนะครับผมพี่น้องคอมเมนต์เข้ามา เอาหลายอย่างตัว ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยครับผมคอมเมนต์ใดตอบบ่ทันคอมเมนต์ใดบ่ทันนั่นมันสิมันสิเด้งซาแน่ก็ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อผมนำตอบทุกคอมเมนต์แหละครับผมพี่น้องว่าจะเป็น Facebook ว่าจะเป็นทางด้าน YouTube นะพี่น้องนะครับ ผมให้เกียรติทุกคนนะครับให้เกียรติแฟนคลับทุกคนนะครับ เมื่อนี้ก็ เอฟ ซี ก็มาหลายคนมาหาหลาย หน้าก็ลอกหมดแล้ว <laughs> ลอกหมดแล้วทาล้างหน้าทาครีมมึงมึง ลอกน้ำ ขอบคุณทุกความห่วงใยขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามทินกร ชาแนลนะพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องเป็นอย่างยิ่งนะครับผมที่ เป็นห่วงเป็นใยนะครับผม การงานนี่ผมก็โอ้ยสิพยายามรักษาตัวให้เร็วที่สุด ก็สิพยายามออกงานให้เร็วที่สุดพี่น้องนะครับ ผมก็ห่วงงานทั้งห่วงตัวเจ้าของก็ห่วงทั้งสองฝั่งสองฝ่ายนั่นแหละเนาะ พลาดมาแล้วเป็นสิว่า พลาดมาแล้วก็เสียการเสียงานนะครับผม ผู้เพิ่นบ่เจ็บก็ถือว่าบุญเพิ่นดีไปของมันเจ็บ สามันเถอะครับไผบ่มีใหญ่ไผเกิด บ่มีอยากบ่อยากให้มันเกิดขึ้นมาดอกพี่น้องเหตุการณ์สิ เกิดแล้วมันก็ต้องแก้ไขนะครับ มานอนอยู่บ้านซื้อที่บัตร <laughs> รักษาตัวเองก่อน ตัดไหมแล้วนะครับผมพี่น้องวันที่ยี่สิบเก้าผมจะเดินทางไปยโสธร ไปตัดไหมเก้าโมงเช้าเสร็จปั๊บก็เอ็กซเรย์เอ็กซเรย์เสร็จปั๊บผมจะกลับมา มาสู่ขวัญที่นี่ก่อนนะผมผู้ใดอยากร่วมบุญร่วมทานได้ทักหาผมเลยก็ได้ครับผม ผ่านผ่านหน้า เฟซบุ๊ก ทินหนิงทินกร แสงทองนะครับผมใครจะร่วมบุญร่วมทานนะครับผม เป็นสู่ขวัญใหญ่ของผมเลยผมพี่น้อง สู่ขวัญใหญ่ของทินกรวันที่ยี่สิบเก้าตอนเย็นนะครับผม ใครอยาก มาร่วมกับมาเด้ออยู่ที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมวันที่ยี่สิบเก้าเด้อพี่น้องครับผม แบบสู่ขวัญใหญ่ของทินกร ชาแนลนะครับ จะสู่ขวัญใหญ่นะครับ โอ้ย สวัสดีวันที่ยี่สิบเก้าก็สิบ่ไปได้กับกูนี่อยู่บ่ กะอาการถามว่าเป็นไหน ผมก็ว่าดีขึ้นเรื่อยๆพี่น้องไม่ถึงกับว่าหนักไปหน้าเพราะผมไม่ได้หนักไปหน้าแล้วครับพี่น้อง <laughs> ดีไปเรื่อยนะครับ ดีไปเรื่อย นะครับ ก็ ก็คือแบบจังไดล่ะ ตื่นเช้ามาถามว่าเจ็บบ่เจ็บเจ็บตรงที่ผ่าเพราะว่าเหล็กกับอากาศหนาวสิบ่ถูกกันพี่น้องถ้าเหล็กหนาวปั๊บหนาวปั๊บมันสิพาให้ปวดปวดอีหลี เช้ากับแลง สิมีปวดเช้ากับแลงขนาดพี่น้องแต่ว่าอาการกินการ การกินการอยู่ปกตินะครับผมพี่น้องกินได้ปกติ กินได้ทุกอย่างนอกจากของมักของดองเหล้าเบียร์บุหรี่ นะครับผมที่งดทานนะครับ ก็พยายามที่ฟื้นของ ทำร่างกายให้ดีขึ้นให้เร็วที่สุดนะครับผมไปซอยการซอยงานเพิ่นนะครับ ผมก็อยากว่าอยากขาดรายได้ว่าไงไป คนเฮาเนาะ มันก็ต้องปากกัดตีนถีบดิ้นรนเขื่อนนะครับหลายๆคน นะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องผมที่คอมเมนต์ให้กำลังแรงใจทินกร ชาแนล คอมเมนต์หลายๆอย่างบ่ว่าสิเป็นยาหลายๆอย่างที่เพิ่นส่งให้โอ้หลายดี เอฟ ซี ก็ได้พี่น้องเอ้ย นะครับ ลางมื้อนอนเบิ่งไลฟ์สดก็ย้อนหลังสิหลับก่อนสิมาเบิ่งไลฟ์สดย้อนหลังก็ไห้เด้ ไห้ด้วยบอสเพิ่นเว้าถึงสิโอ้ขอให้กำลังใจพี่หนิงทินกรกับนิลุยชาแนลหน่อยสิผมก็คือจาก น้ำตาพังเหงาเลยลางเทื่อดีใจด้วยพี่น้อง ถือว่า เอฟ ซี เพิ่นยังฮัก ฮักเมตตาเฮาอยู่นะครับ ผมจะเก็บ อ่า ความดีตรงนี้แหละครับ รอไปมอบให้ เอฟ ซี เมื่อผมขึ้นเวทีใดนะครับผม พร้อมนี่ลุยพุ่นละ นี่ลุยกะหายวันหายคืนละพี่น้องเอ้ยนะครับ รอตาพาซื่อๆนี่ลุยก็ได้ทรงตัวนะครับผม เบิ่งก็เบิ่งคลิปเรื่อยๆบ่ค่อยนั่นหาเราดอก อ่า เดี๋ยวจะหนึ่งจักหน่อยเด้อพี่น้อง นั่งโดนมันสิเป็น <laughs> เจ็บเจ็บหลังนิดนึง หน้าเริ่มยุบแล้วพี่น้อง หน้าเริ่มยุบแล้วนะครับ ยุบแล้วลอก <laughs> ตอนนี้ก็ได้แค่เซ็ตโต แปรงฟันเช็ดตัวธรรมดาทาครีมเล็กๆน้อยๆพี่น้องอาบน้ำพันใดต้องรอผลหลังวันที่ยี่สิบเก้า เช็ดตัวไปก่อน <laughs> นอนอยู่ตะบ้าน เซ็งเซ็งพี่น้อง ขึ้นฮอดเสียงร้องเสียงลำขึ้นฮอดเวทีขึ้นฮอดไมค์ขึ้นฮอดหมู่ฮอดพวกขึ้นฮอด เอฟ ซี ขึ้นฮอดแม่ค้าแม่ขายหน้าเวทีตัว ขึ้นไปตัวโอ้ยต้องมาเป็นอีหยังยามนี้สินะ ดวงก็ได้เนาะปีกายนี่ก็ดวง ถือว่างาน ทั้งงานน่ะดวงทั้งงานก็หลายเด้พี่น้องปีกายงานหลายหลายเด้แต่ว่าก็มาเจอโควิดไง ปีนี้เออดวงมาอยู่นำเพิ่นก็งานหลายเหรอ เอฟ ซี ก็เริ่มสิหลายเหรอ ก็มาเจอแบบนี้ จักเป็นหยังดอก เอาฟาดเคราะห์ใหญ่ไปเนาะพี่น้องเนาะมันผ่านมันพ้นไป มันต้องช่วงมันเศร้าไปแล้วก็มีแต่แนวดีๆเข้ามาเด้อสาธุนำกันพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงเป็นใยทินกรชาแนลนะครับผมพี่น้อง บางคนก็ส่งยงส่งยามาให้ กระชงกระเช้าบ่ว่าสิเป็นบกแบนพวกหยังโอ้มาหลายพี่น้องมาหลาย เอฟ ซี มาหลายอีหลี มาฝากมาตอนมาถามข้าวถามข้าว <coughs> เอาฝากไว้นะพี่น้องวันที่ยี่สิบเก้าเด้อนะครับผมเป็นบุญใหญ่ แบบ ภาษาผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นหยังวะ อ่าสู่ขวัญใหญ่ที่นี่ก่อนเลยพี่น้องสู่ขวัญใหญ่เจเพชรบุญบ้านพร้อม สู่ขวัญใหญ่เลยใส่ปีใหม่เลยยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้านี่แหละพี่น้อง ยี่สิบเก้าจะกลับมาจากยโสประมาณบ่ายๆก็พอดี ให้พี่น้องเฮ็ดกับเขาวอยู่ทั้งนี้ทานะครับ เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมนั่นแหละ ก็คือเรียนเชิญพี่เรียนเชิญน้องนะครับเอฟซีผู้ใดอยากมาร่วมงานร่วมงานกับมาครับที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม เฮ็ดแบบ เล็กๆน้อยๆแต่ว่าแบบเฮ็ดใหญ่ เฮ็ดแบบใดว่าเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเฮ็ดใหญ่ เฮ็ดแบบ น้อยๆแข็งๆไว้พี่น้องอย่าเอาบุญเต็มๆสินะ แบบนั่นละ <coughs> ฟาดเคราะห์ไปเอาขออภัยพี่น้องนะครับฟาดเคราะห์เจ้าของไปเที่ยวนี้คือว่า หนักหนาสาหัสครั้งแรกในชีวิตที่เจ็บมากที่สุดเจ็บที่สุดในชีวิตของทินกร ครับผมขาหักสองท่อน วันที่ยี่สิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ไปอยากร่วมบุญร่วมทานก็ทักหาผมโดยตรงก็ได้นะครับผม เออไอ้อยากใหญ่อยากซอยนั่นล่ะ ขาโน่นนี่นั่นนะครับได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นบุญน้ำกันเฮ็ดบุญน้ำกันนะครับพี่น้อง เป็นบุญใหญ่จะตักบาตรบ้านพร้อมพี่น้องแบบตักน้ำเสาเสาวันที่สามสิบจะเป็นแบบ พามาสันเขาอยู่บ้านนะพี่น้อง นะครับประมาณนี้แหละครับพี่น้องขอบคุณขอบคุณนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านทุกชมรมที่ให้การติดตามทินกร ชาแนลนะครับผมขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับผม ผมสิพยายามดูแลเจ้าของให้ดีให้ ดีเร็ววันเร็วคืนจะไปขึ้นเวทีให้เร็วที่สุดนะครับผมขออย่างเดียวโควิดจะเข้านะครับ <laughs> วันที่ยี่สิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อใครอยากร่วมบุญร่วมทานก็คอยทักหาผมแล้วกันเด้อวันที่ยี่สิบเก้า แล้วผมจะอัพคลิปไปเรื่อยเด้อพี่น้องนะครับผมเอาขอบคุณขอบคุณที่ให้การติดตามทินกร ชาแนลนะครับผมอัปเดตวันนี้นะครับผม อาการก็ดีวันดีคืนพี่น้องนะครับผมถือว่าบ่เจ็บบ่ปวดข้างในครับเจ็บแต่แผลผ่าครับผมเอาไว้เท่านี้พี่น้องครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมติดตามรับชมจนจบคลิปขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาครับผมสวัสดีครับ